ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลการตรวจยึดอาวุธปืนเถื่อนรวมกว่า 3,000 เป้าหมายทั่วประเทศ ซึ่งสามารถตรวจยึดอาวุธปืนเถื่อนและสิ่งเทียมอาวุธปืนได้จำนวนมากค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการกวาดล้างอาวุธปืนทั่วประเทศในพื้นที่เป้าหมายรวม 3,224 จุด พบผู้กระทำผิด 1,593 คดี จับกุมผู้ต้องหา 1,585 คน ยึดอาวุธปืนประเภทแบล็งกันและบีบีกันรวม 1,789 กระบอก ปืนมีทะเบียนแต่เป็นปืนของผู้อื่น หรือปืนผิดมือ 219 กระบอก และกระสุน 75,973 นัด นอกจากนี้ยังได้ปิดกั้นสื่อออนไลน์ที่พบการกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอีกหลายแพลตฟอร์ม รวม 291 บัญชี พร้อมเชิญผู้ประกอบการแอปพลิเคชันสินค้าออนไลน์ และบริษัทรับส่งพัสดุ หารือเพื่อช่วยการตรวจสอบการจำหน่าย และการขนส่งอาวุธปืนผิดกฎหมายด้วย
เขาเรียกว่าข้อบังคับเขาหรือเขาต้องมีอะไรที่บังคับเขาว่าการที่จะส่ง Shopee Lazada ที่มาอย่างต่างๆ แล้วเอาของ ยาเสพติดเนี้ยส่งอย่างเงี้ยเราจะมีมาตรการนี้เราคุยกันแล้วขออันนี้เราที่อยากบอกว่าท่านนายกอยากให้เราคิดข้ามช็อตไปเลยนะครับเราได้มีการคุยกันในส่วนของตลที่จะทำในภาพรวมทั้งหมดในการเขาเรียกว่าการบล็อกการส่งของทางผิดกฎหมายผ่าน แอปพลิเคชันหรือพวกเคอรี่ต่างๆเนี่ยเราทำอยู่ครับ